ตัวกันหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อแดนศักดิ์สิทธิ์ลูกวันมิตรครับ
วันนี้เจอกันอะไรสิทธิเดชลูกบุญมี
ครับ
เคยชกเขาไหม
ยังครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อย
107ครับ
มาเกินไปหลายจุด
.2ครับ
ก็เดี๋ยวถอดเกงในก็น่าจะผ่านฉลุยนะเราไปซ้อมอยู่ไหน
ไปซ้อมอยู่ที่ข้างสวนสยาม
ที่จังหวัด
กรุงเทพนี่แหละครับ
เทพเนี่ยอ๋อซ้อมมากี่วัน
เกือบ2 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยไง
มวยฝีมือครับ
ฝีมือคู่ต่อสู้เห็นคลิปก็ไม่เข้าสไตล์ไง
น่าจะฝีมือด้วยครับ
เดี๋ยว ฝีมือในการเราสูงตรงไหนความสูงเรา
ประมาณ165ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยเท่าไหร่
ปล่อย53
ปีนี้อายุ
ปีนี้อายุ16ครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ได้ตอนนี้
30-40แล้ว
30-40ได้3ไฟต์หลังเป็นไงผลงาน
ชนะหมดครับ
แล้วเคยชก เวนี้เราเคยชกยัง107เนี่ย
ยังครับ
ปกติเราชกร้อยละ105หรือว่า
106 107แถวนี้ครับ
อ๋อก็ประมาณนี้คุมกี่โลมารอบนี้อ่ะ
3-4 โล
ก็ไม่เยอะก็นั่งมวยก็ประมาณนี้นะอ่ะเราเป็นคนลูกหลานจากจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีอ่ะบ้านเดียวกับซิปปักมานั่งอ่ะคว้าแขวนครับเชียร์หน่อยดิ
ก็เจียร์คนๆด้วยนะครับ
เต็มที่โอเคอ่ะกูแรก
สวัสดีครับผมสนธิเดชลูกบุญมีครับ
มีชื่ออื่นไหม
ไม่มี
ชื่อนี้ชื่อเดียว
ครับ
แต่คู่ชกไม่เคยชกเขานะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ไม่เคยครับ อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ ค่ายนี้นะวันนี้มาสองคนเนี่ยหรือคนเดียว
คนเดียวครับ
อ๋อถอยไปคนหนึ่ง
ใช่ครับ
วันนี้เจอกับแดนอาทิตย์เคยเห็นคลิปเขาไหม
ก็ศึกษา
เขาสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
ของเราประเภท
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะเราชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งละ
ครับ 40-50ไปครับ
40-50เราสูงเท่าไหร่ความสูง
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
53
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
107ครับ
เคยชกไหม107นี่
ไม่เคยครับ
ปกติชกร้อยอะไร
เข้ากรุงเทพครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะแต่ว่าชกบ้านนอกต้องชั่งไหม
ก็ไป
ก็คือไม่บางทีก็ดูตัวก็ชกกันไปเลยประมาณนี้นะเราครั้งเข้ามาที่นี่ครั้งแรกกรุงเทพแต่ว่าไม่น่าจะตื่นสนามแล้วมั้ง3ไฟหลังเป็นไงที่ชกบ้านนอก
ชนะเลย
ชนะหมดเลยนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้คู่แรกเปิดหัว
สวัสดีครับ ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ สนธิเดชด้วยนะครับวันนี้ครับเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ